หลังจากการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิกกรุงเทพมหานครได้จบลงไปแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นเมื่อนางสาวนาดาชัยจิตที่ปรึกษาองค์กรด้านสิทธิความหลากหลายทางเพศในประเทศไทยได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กหลังได้รับแจ้งจากสาวประเภทสองท่านหนึ่ง ถูกผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสกสังกัดพรรคก้าวไกลประจำเขตวัฒนาล่วงละเมิดทางเพศว่า นาดาได้รับข้อความที่จากน้องคนหนึ่งชื่ออริสนามสมมุติเธอเป็นหญิงข้ามเพศที่เคยเข้ามาทำงานเป็นลูกจ้างในช่วงระยะเวลาสั้นๆของว่าที่สกท่านนี้เมื่อครั้งสมัยทำงานเพื่อสังคมในนามกลุ่มเส้นด้าย เพื่อช่วยเหลือผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปพร้อมๆกับการลงพื้นที่ในฐานะว่าที่ผู้สมัครสกของพรรคก้าวไกลโดยได้มีการเปิดเผยแชทไลน์ถึงข้อความไม่เหมาะสมที่ผู้ลงสมัครคนนี้ได้ใช้กับอดีตพนักงานมีการพาเข้าไปในห้องทำงานส่วนตัวและเคยมีพฤติกรรมอ้าขาลูบเป้าตัวเองต่อหน้าอดีตพนักงานคนนั้นและในระหว่างเข้าไปทำงานก็จะมีคำพูดแปลกๆเช่นวิจารณ์เกี่ยวกับรูปร่างของฉันว่าเอวเล็กหุ่นดีมากเลยและทางเจ้าของให้แอดไลน์ส่วนตัวอีกด้วยนางสาวนาดาได้ชี้แจงว่าเป้าหมายของโพสต์นี้เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้แก่คุณอลิศและคุณอลิศไม่ใช่คนแรกที่เคยเจอพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศในที่ทำงานนี้และต้องถูกคุ้มครองตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา สิบหก ว่าด้วยห้ามนายจ้างหัวหน้างานผู้ควบคุมงานหรือผู้ตรวจงานกระทำการ ล่วงเกินคุกคามหรือก่อความรำคาญทางเพศต่อลูกจ้างอีกทั้งข้อความที่สกพรรคดังกล่าวมอบหมายให้ เอช อาร์ ของบริษัทแจ้งการยกเลิกสัญญาจ้างงานกับผู้เสียหายทางไลน์นั้นมีข้อความระบุว่าขอประกาศแจ้งการพ้นสภาพของผู้เสียหายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นต้นไปเนื่องจากขาดความกระตือรือร้น การใส่ใจในการทำงานและความบกพร่องในการสื่อสาร และการประสานงานกับเพื่อนร่วมงานซึ่งก่อให้เกิดความล่าช้าและไม่ราบรื่นในการดำเนินงานจึงเรียนมาเพื่อทราบและขอขอบคุณที่ได้เข้ามาทดลองงานกับบริษัทเรา อย่างไรก็ตามพรรคก้าวไกลได้รับทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว และจะดำเนินการตามข้อบังคับพรรคโดยจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยจะมีการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้เสียหายอีกครั้ง